โรงเรียนวัดหนองตามิ่ง ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมสุขภาพ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการปูน ปูน หนองตามิ่ง Healthy Station โดยโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมมาในทีมรถไฟ ซึ่งมี 4 สถานีดังนี้ สถานีนี้ มีดีที่สาระ มีกิจกรรมจัดอบรมให้ความรู้ โดยเชิญเจ้าหน้าที่นักโภชนาการจากโรงพยาบาลอำเภอพัฒนานิคม มาให้ความรู้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน สร้างความตระหนักถึงโทษและอันตรายของโรคอ้วน มุ่งเน้นในการลดอาหาร หวาน มัน เค็ม เพิ่มผัก ผลไม้ และให้ความรู้อาหารโซนสี เขียว เหลือง แดง
หมู่ไหนหมู่ หนึ่งใช่หมู่โปรตีน
สถานี ตู้เสบียง ลดเสี่ยงอ้วน จัดกิจกรรมประกวดทำอาหาร โดยประชุมผู้ปกครองที่จะมาร่วมทำกิจกรรมอาหารพื้นบ้าน ประกอบด้วย ต้มรถไฟบ้านบ้าน จัดจ้านในย่านนี้ หมกเห็ด เผ็ดทุกสถานี ย่างหมอนรองรถไฟ และพริกตะเกลือ โดยร่วมกับพิพิธภัณฑ์ไทยเบิ้ง ซึ่งนำโดยนายประทีปอ่อนสลุงที่ให้สถานที่และร่วมเป็นกรรมการกับพวกเราพร้อมทั้งนักโภชนาการ ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นมาประกอบอาหาร เช่น ไก่บ้าน กำจัด เห็ดโคน รวมทั้งผักที่ขึ้นในท้องถิ่น ซึ่งผู้ปกครองและนักเรียนได้ร่วมกันทำ จัดเป็นสำรับอาหารเพื่อสุขภาพมาประกวดแข่งขัน สถานีฉึกฉักน้ำหนักลด กิจกรรม วิ่ง แล่น แดนกระจาย
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางโรงเรียนมีการแข่งขันประกวดเต้น กิจกรรมฉึกฉักน้ำหนักลดเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ว่าน้องๆจะเต้นเก่งแค่ไหน
มันน้ำผลไม้น้ำสมุนไพรเงาะลำไยลิ้นจี่มะม่วงองุ่นแดงกล้วยไข่เชอรี่ เราต้องกินในปริมาณที่พอดี ต้องเน้นอย่างเนื้อปลาเนื้อไก่ และเนื้อสัตว์ที่ไขมันต่ำนมถั่วเหลืองนมจืดโยเกิร์ตยำสลัดผักธัญพืชต่างๆผลไม้ที่ไม่หวานจัด กินได้ทุกวันในปริมาณที่เหมาะสม
สถานีครื้นเครงบรรเลงอารมณ์ดี โดยเราได้จัดกิจกรรม เสียงใส ๆ จากใจกลองยาว เพื่อสร้างความสุข สนุกสนานให้กับนักเรียน สถานีรับส่งห่วง พวงมโหตร ครูภูมิปัญญาสาธิตการทำพวงมโหตร และอธิบายขั้นตอนการทำ พร้อมทั้งเล่าประวัติความเป็นมาและการใช้งานของพวงมโหตรในชุมชน สถานีตั๊กแตนยงโย่ ผูกโบนั่งบนรถไฟ เชิญปราชญ์ชาวบ้านมาเป็นวิทยากรให้กับนักเรียน สาธิตการสานของเล่นตั๊กแตนและอธิบายขั้นตอนการทำจนนักเรียนสามารถลงมือทำได้ด้วยตนเอง จากการจัดโครงการปูน ปูน หนองตามิ่ง Healthy Station ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมสุขภาพ ทำให้จำนวนนักเรียนที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐานลดลง และมีภาวะโภชนาการสมวัย ครู นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษามีการบริโภคอาหารที่ถูกต้อง และผู้ปกครองในชุมชน มีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ และนักเรียนได้ออกกำลังกายเต้นประกอบเพลงที่โรงเรียนแต่งขึ้น ชะอาหารพื้นบ้านที่มีในท้องถิ่น พร้อมทั้งได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำหนึ่งเดียวของไทย